สวัสดีครับ ผมนายอบอยซ่าจากช่อง lunnla Channel นะครับ หลายๆคนเคยสอบถามมาว่าเออผมตาไม่ดีใช่ไหม แล้วก็ถามมาว่าเอ๊ะผมใช้คอมพิวเตอร์ได้ยังไงนะครับ ในเมื่อมีปัญหาทางด้านสายตาแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอธิบายกันว่าเออบนตัว Windows เนี่ยนะครับเขาก็จะมีโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองหน้าจอได้ถนัดขึ้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้โน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถที่จะขยายหน้าจอนะครับที่ที่คุณกำลังทำงานอยู่เนี่ยให้มันให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรอื่นใดเพิ่มเลยนะครับ คือ Windows นี่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ข้อดีของ Windows คือเขาเขามีเขาเรียกอะไร เอา <laughs> ลูกค้า เดี๋ยวนะ เขามีเขาเรียกว่าไอตัวโปรแกรมนี้มาให้อยู่แล้วสำหรับคนที่มีความบกพร่องทางสายตาหรือว่าตาบอดเองก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีฟังก์ชันอ่านออกเสียงให้ด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นข้อดีของของ Windows มากๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ low vision อย่างผมเนี่ยก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยมาทำให้การทำงานบน Windows เนี่ยมันสะดวกมากขึ้นนะครับ โปรแกรมนั้นก็คือ Magnify หรือว่าแว่นขยายนั่นเองนะครับ วิธีเรียกก็ง่ายๆนะครับ ให้คุณเลื่อนเมาส์นะครับ มาที่ปุ่ม Start นะครับ ที่ช่อง Search นะครับ ด้านล่าง ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดมันอยู่นะ ผมก็จะมองยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ mag นะครับ mag นะครับ Mac นะครับ แล้วก็บนสุดเลยนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเลยเป็น Magnify นะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะมีโปรแกรมแว่นขยายโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าครั้งแรกที่คุณเรียกใช้นะครับ โปรแกรมมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบ full screen นะครับ ซึ่งมันจะขยายหน้าจอหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ เป็น full screen ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณมองยากนิดหนึ่งนะครับ คุณก็คลิกที่ไอคอนของมันนี้นะครับ แล้วคุณก็เลือกนะครับ มันมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ผม ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตัวนี้มากกว่า อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู full screen อ่ะ ดูเลนส์นะครับ เลนส์ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเอาแว่นขยายมาส่องหน้าจอครับ แบบนี้นะครับ ก็แล้ว แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ว่าคุณจะถนัดแบบไหนนะครับ คุณสามารถที่จะปรับนะครับ ปรับขนาดได้นะครับ เห็นไหมครับ กดลบ กดลบมันก็จะซูมออก กดบวกมันก็จะซูมเข้านะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมต้องใช้ปลาเข้าไปตั้งหกร้อยนะครับ แต่ว่าอันที่ผมถนัดมากที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ไอ้อะไรนะ Dock นะครับ D O C K E D นะครับ ก็เป็นแบ่งแถบส่วนหนึ่งของด้านบนมุมจอนะครับ มาเป็นแว่นขยายนะครับ ซึ่งไอ้แบบนี้สะดวกที่สุดแหละนะครับ มันจะวิ่งตามเมาส์ pointer นะครับ ก็คุณก็จะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วแต่ปัญหาสายตาของคุณเลย คุณจะใช้ สี่ร้อย หกร้อย อะไรก็ได้หมดนะครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ Windows จริงๆที่มันมีฟังก์ชันนี้มาให้ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยผมก็ทำงานไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ที่ผม ไม่ค่อยได้ใช้ Android หรือว่าไม่ได้ค่อยได้ใช้อุปกรณ์อื่น เพราะว่ามันมันไม่มีฟังก์ชันตรงส่วนนี้ นะครับ Android ก็อย่างมากก็ซูมเข้าซูมออกทั้งหน้าจอ ก็ก็พอทำงานได้แต่ว่ามันไม่ถนัดเหมือนแบบนี้นะครับ อันนี้ถนัดที่สุดแล้วนะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาทางสายตานะครับ แล้วอยากจะหาตัวช่วยนะครับในการทำงาน ของของอตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาซื้อแว่นตาแว่นขยายนะครับ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนที่ที่โทรมาถามว่าเออแว่นตาแว่นขยายเนี่ยสามารถที่จะใส่ใช้คอมได้ไหมผมบอกได้เลยว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันคือแว่นขยายที่ จะขยายภาพนะครับที่ที่คุณมองเห็นให้มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแสงจากหน้าจอคอมเนี่ยมันก็จะถูกขยายแล้วถูกพุ่งเข้าใส่ตาของคุณมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปใช้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ให้ใช้ Magnify บน Windows ดีกว่านะครับ สะดวกที่สุด นะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็ให้ให้ผู้ที่ยังไม่รู้ว่า Windows มันมีของดีๆ แบบนี้อยู่นะครับ ให้ให้เขาทราบกันทั่วหน้าด้วยอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ